สวัสดีครับนี่ครับผมจะลองให้ดูนะพี่ อันเนี้ยแรงแรงมากปั๊มมันใหญ่กว่ามารุยาม่าผมจะลองให้ดูนะครับ ดูแรงแรงดันน้ำ ดูนะครับ เนี่ยดูโอ้โห ดูครับ อันนี้ออกอีกทางหนึ่ง ปิดเส้นนี้ออกนี่น้ำยายังอยู่เลยครับยังเหลืองอ๋อยเลย นี่ครับเดี๋ยวฉีดทิ้งก่อน นี่ครับ แรงๆเลย นี่มีน้ำยาเนี่ยครับเลยไม่อยากไปโดนมัน นี่ครับออกน้ำยาด้วยแล้วออกหัวนี้ด้วยครับออกสองหัวเลย โอ้แรงดูไปถึงรถไถเลยนะครับ ที่ดูความแรงมันนะครับ น้ำคงจะหมดแล้ว อ๋อน้ำหมดถังครับน้ำหมดถัง โอเคนะครับ แรงมาก นี่นะครับ แรงจริงเนี่ยดูพุ่งไปถึงรถไถเลยอะ ตรงนี้ไปถึงรถไถก็กี่เมตรอะ 7-8 เมตรอะต้องมี โอเคนะครับ นี่สายมันจะเรียงอัตโนมัตินะครับนี่เห็นไหมที่สังเกตสาย นี่นะครับตัวนี้นะมันจะเรียงเองอัตโนมัตินะครับเนี่ยมันจะสไลด์เอง โอเคนะครับ แล้วขากลับนี่หมุนนะ เห็นไหมครับมันจะเรียงเอง โอเคนะครับ ตัวนี้น้ำมันเครื่อง ถ่ายเรียบร้อยตัวนี้ถ่ายเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้ไปลุยงานอย่างเดียวเลย ขอบคุณครับ